สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาถึง Pick a Card ในหัวข้อสถานการณ์ความรักอีก สาม เดือนข้างหน้านะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนสถานการณ์ความรักคุณเป็นอย่างไรนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ มันเป็น Timeless คุณจะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ แล้วก็นับไปอีก สาม เดือนข้างหน้านะคะ นี้มี สาม กองไพ่ให้เลือกกองที่หนึ่งเป็นกองสีเหลืองนี้นะ กองที่สองกองสีฟ้า และกองที่สามเป็นกองสีชมพูนี้นะคะ ทำสมาธิในการเลือกกองไพ่นะ โอเค คิดว่าน่าจะเลือกได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่หนึ่งกันก่อน กองที่หนึ่งขอดูไพ่ทาโร่ก่อนนะ ว่าสถานการณ์ตัวคุณเป็นแบบไหน ขอไพ่สองใบนะคะ ใบที่หนึ่ง King of Swords ใบที่สอง Four of Cups ขอสามใบเลยนะ ขอสามใบนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ และ The High Priestess อืมคนกองนี้เนี่ยสถานการณ์ความรักของคุณ คนกองนี้อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ห่างหายจากคนรักนะคะ หรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สถานะค่อนข้างโสด หรือว่าอยู่ในช่วงเบื่อเบื่อช่วงที่ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมาก อาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน คนกองนี้ให้ความรู้สึกว่าถ้าคุณมีใครอาจจะมีภาวะของคนที่มาแอบชอบคุณก็เป็นไปได้นะ หรือคุณอาจจะไปแอบชอบใครแต่มองว่ายังไม่ได้จริงจังมาก ยังรู้สึกว่าไปได้เรื่อยๆ แต่ดูคุณจะยังไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักอะ่ะ เพราะว่า King of Swords กับ Four of Cups ขึ้นคือ ยังรู้สึก มีอะไรมีใครเข้ามายังไม่เปิดใจยังไม่เปิดรับยังรู้สึกอยากอยู่กับตัวเองคุณอาจจะผ่านช่วงเวลาของการที่มีรักสามเศร้ารักซ้อนหรือว่าไปเป็นมือที่สามของคนอื่นโดยไม่รู้ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า อยากจะอยู่เฉยๆก่อนเพราะฉะนั้นเราบอกว่าอีกสามเดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเราบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์ดีมากเลยนะคะคุณมีเซนส์มีสัญชาตญาณดีความรักของคุณนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูจนถึงสามเดือนข้างหน้ายังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะคุณอาจจะอยู่ในจุดที่อยากจะทบทวนกับตัวเองอยากอยู่กับตัวเองยังไม่ได้เปิดรักความรักความสัมพันธ์แต่ถามว่ามีคนมาชอบมีคนมาส่องมีคนมาแอบแอบดูคุณไหมมีนะ คุณอาจจะยังไม่เห็นเขาหรือไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเพราะคุณนั่งหันหลังให้อยู่นะนั่งหันข้างให้อยู่นะเอาโอกาสดีๆความรักความสัมพันธ์อะไรเข้ามาดีๆคุณยังไม่ค่อยได้เปิดรับแต่พอ High Priestess เข้ามาค่ะคุณจะดูมีเสน่ห์คุณคุณฝันแม่นคุณมีเซนส์ดีนะเราจะไม่ตีหรือเราจะไม่อ่านว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนเพราะว่าดูคุณจะมีความเฉลียวฉลาดในการเลือกความรักมากขึ้นคุณดูไม่ได้โฟกัสความรักไม่ได้โหยหาความรักนะอยู่ในช่วงที่อาจจะมีใครมาส่องส่องคุณเขาดูคุณลึกลับมีเสน่ห์คุณอาจจะหมกมุ่นทำงานทำเงินของคุณ มีการคิดการตัดสินใจวุ่นวายอยู่กับชีวิตของตัวเองค่ะนั่งทบทวนชีวิตตัวเองอยู่แล้วก็ไม่ได้โฟกัสความรักแต่ถามว่ามีคนมาแอบส่องไหมมีนะแล้วไม่แน่นะคะคนที่ คุณเคยคุณแบบคุณกับเขาเคยห่างกันไปหรืออะไรแบบนี้คุณอาจจะฝันถึงเขาก็ได้หรือใครที่ยังไม่เคยเจอเลยคุณอาจจะฝันถึงคนแปลกหน้ามีความรู้สึกมีเซนส์ว่าคุณจะได้เจอใครสักคนแต่มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาของการเจอกันจริงๆอาจจะเป็นความรู้สึกความฝันอะไรแบบนี้นะ เราคิดว่าคนกองนี้ส่วนใหญ่ เป็นคนที่เคยอยู่ในความรักความสัมพันธ์มาแล้วหรือเป็นคนที่โสดไปเลยเป็นคนที่ สถานะความรักยังไม่ชัดเจนส่วนใหญ่คนที่มาดูกองนี้นะแล้วก็อยู่ในจุดของคนที่กำลังหาคำตอบให้กับตัวเองคุณจะได้รับคำตอบเร็วๆนี้เราอยากให้คุณ ใช้สติปัญญาใช้ความรู้สึกตัวเองในการรัก คุณอาจจะมีเหตุผลมากมายในในการรักค่ะแต่อยากให้คุณเชื่อเซนส์และเชื่อความรู้สึกตัวเองนะอย่าเพิ่งไปรีบตัดสินใจอะไรดูดูไปก่อนประเมินสถานการณ์ดูดูสถานการณ์ไปก่อน ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักก็ไม่เป็นไรมันเป็นช่วงที่คุณอาจจะอยากทบทวนสเปคของตัวเองทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาว่าคุณจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์คุณได้บทเรียนอะไรบ้างที่จะไปต่อใครที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์เรามองว่าคุณอาจจะเว้นช่องว่าง หรือเว้นระยะห่างให้กันและกันอาจจะไปทบทวนตัวเองหรือว่าอยู่ในช่วงที่ความรักมันดูไม่ค่อยโรแมนติกเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลแต่ว่าถ้าคุณมีความรักความสัมพันธ์เราอยากให้คุณอยู่ในสถานะที่มันชัดเจนไม่สนับสนุนส่งเสริมให้คุณทำผิดศีลธรรมเรามองว่าคนกองนี้ฉลาด รู้ได้ว่าใครมาแบบจริงใจไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรจะแบบลดคุณค่าตัวเองเข้าไปอยู่เป็นในความรักความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนเนาะ คุณมีเซนส์ดีค่ะ คุณมีสติปัญญาดี คุณตัดสินใจได้ดี เพราะฉะนั้นสภาวะแวดล้อมในตัวคุณคือเหมาะกับการที่จะถามคำถามกับตัวเอง ในด้านเรื่องความรัก การหาคำตอบ การเยียวยาตัวเอง อาจจะยังไม่ใช่จุดของคุณที่จะแบบพร้อมเปิดรับความรักมาก มันก็ไม่ได้ผิดเนาะ คนเรามันมีช่วงที่พักได้ มีช่วงที่ทบทวนได้ มีช่วงห่างกันได้ ความรักมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะโรแมนติกตลอด แต่มันคือการที่ไม่อาจจะยังไม่ได้ตัดกันไป แต่ต่างฝ่ายต่างมีเรื่องที่ต้องทบทวน เรื่องที่ต้องโฟกัส หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่า คนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วมันยังไม่ชัดเจน อยากให้คุณค่อยๆดูเขาไปก่อน ยังไม่ต้องรีบเปิดรับความรักมากนะ ค่อยๆดู ค่อยๆทบทวนไปก่อน คุณมีโอกาสเลือก คุณมีสิทธิ์เลือก เพราะว่าคุณต้องเลือกสิ่งที่คู่ควรให้กับตัวเองนั่นเองเนาะ อืม สามใบนี้นะ เป็นสภาวะของคุณ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันนะ ไพ่ออกมาบอกว่า New Love นะคะ Pay attention to the red flag อ่ะ มันจะมีสัญญาณเข้ามา retreat อือฮึ openness Flip จักระ กระเบี้ยวนะคะ และ Gift for God ว้าว เอ่อ คนกองนี้ให้ความรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่สื่อสารด้านความรักชัดเจนมากๆเลยนะ เรามองว่าคนกองนี้ ถ้าใครที่ยังโสดๆ มีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ๆเข้ามา แต่เราถามว่าคุณชอบ หรือคุณแบบว่าโอเคยัง มันมีสภาวะของการที่แบบยังคลุมเครือ Pay attention to red flag มันแปลว่ามีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณยังไม่ ยังรู้สึกว่าความรักนี้ไม่ปลอดภัย มันอาจจะยังอยู่ในจุดซ่อนเร้น คุณอาจจะไปแอบชอบใครก็ได้ หรืออาจจะมีใครมาแอบชอบคุณแล้วยังไม่เปิดเผย มันเป็นช่วงเวลาของการที่มีเซนส์หรือมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างส่งมาเตือนคุณเนาะ แต่เรามองว่าใครที่มีความรักความสัมพันธ์น่ะ คุณกับเขาอ่ะมีเกณฑ์ที่ต้องห่างกัน หรือว่าถ้าใครที่คบกันแล้วนะ สามเดือนหลังจากนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องแบบรู้กันแค่สองคนนะคะ ปรึกษาหารือกันแค่สองคน พูดคุยกันแค่สองคน ไม่สามารถที่จะเปิดเผยมันมีสภาวะแบบนั้นเนาะ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยต่อแบบสาธารณะได้เนาะ มันมีความรู้สึกว่า คุณมันอยู่ในช่วงที่คุณไม่สามารถจะบอกบางสิ่งบางอย่างได้อย่างชัดเจน คุณอาจจะแบบแอบชอบใคร แอบรักใคร หรืออยากจะเคลียร์ประเด็นความรักกับใครอะ่ะ แต่มันยังไม่สามารถทำได้นะเวลานี้เนาะ เดี๋ยวโอกาสมันจะมาค่ะ แล้วก็มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณจะต้องเปิดใจกว้างมากขึ้น เช่น บางเรื่องถ้าคุณยังไม่ได้สื่อสารกับคนที่คุณรัก หรือคุณยังไม่ได้บอกรักเขา หรือว่าบางเรื่องที่คุณจะต้องจบกับใครบางคน แล้วอยากให้คุณพูดในสิ่งที่คุณอยากจะพูดนะ เปิดใจให้กว้าง มองเขาให้ชัดค่ะ บางเรื่องอ่ะ คนที่ไม่เข้าใจกันอ่ะ มันก็ติดอยู่แค่นิดเดียว คือเราไม่พูดในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ อย่าคิดเอง อย่าแบบตัดสินใจเอง คุณใช้คำพูดได้ดี หรือบางครั้งนะ คนกองนี้ก็เป็นคนที่ใช้คำพูดแบบ เด็ดขาดห้วนๆเราไม่เห็นไพ่ ไพ่ถ้วยขึ้นล่ะไพ่ถ้วยขึ้นก็ขึ้นเป็นสีถ้วยคือปฏิเสธถ้วยคือคุณไม่ค่อยโรแมนติกอะช่วงเนี้ย อ่าบอกว่าการที่เราอะจะสื่อสารกับคนที่เรารักอะบางครั้งมันเป็นการกระทำอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องเป็นคำพูดการแสดงออกซึ่งการเป็นตัวเองเพราะฉะนั้นจักระที่ห้าชัดเจนเลยว่ามันเป็นจักระของการติดต่อสื่อสารเป็นจักระของการถ่ายทอดความเป็นตัวเอง แล้วเราอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะหมายความว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในความรักความสัมพันธ์สถานะไหนคุณจะโสดคุณจะเยียวยาตัวเองอยู่คุณจะอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือคุณจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มันดีอยากให้คุณเป็นตัวเองไม่อยากให้คุณบิดเบือนตัวเองเป็นใคร อยากให้คุณเป็นตัวเองชัดๆแล้วก็กล้าไปเลยว่าถ้าคุณเป็นตัวเองชัดๆแล้วคนที่เขารับคุณได้เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณแต่ถ้าใครที่เขารับความเป็นตัวของคุณเองไม่ได้มันเป็นมันก็ถึงเวลาที่คุณอ่ะกับเขาอ่ะอาจจะต้องห่างกัน อย่าพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเอง การติดต่อสื่อสารกันระหว่างคนสองคนมันอาจจะทำให้คุณมีโลกของคุณในใบนั้นสดใสสวยงามแต่ความรักจริงๆมันไม่ใช่แค่คนสองคนมันยังมีปัจจัยอื่นเช่นครอบครัวเพื่อนฝูงพี่น้องญาติพี่น้องการงานมากมายเราอาจจะมีความสุขได้ค่ะในโลกนั้นแต่ในความเป็นจริงคือมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดดีๆนะว่าทั้งหมดในความรักที่เกิดขึ้นหลังจากนี้อีกสามเดือน มันคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆไหมมันคือสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆไหมถ้าถ้ามันใช่คุณเป็นตัวเองตั้งแต่แรกแล้วเขายังอยู่ได้แล้วคุณก็พร้อมจะฝ่าฟันทุกอย่างไปด้วยกันค่ะไพ่จบออกมาบอกว่า Gift from God มันแปลว่ามันเป็นโอกาสและช่วงจังหวะดีๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดานางฟ้าเขาอาจจะประทานพรบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณ เรามองว่าคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนเรื่องความรักในครั้งนี้มากขึ้นว่าคุณจะผ่านอุปสรรคแบบนี้ไปได้อย่างไรคุณจะกล้าเปิดเผยความรักความสัมพันธ์ของคุณได้อย่างไรคุณจะเป็นตัวเองได้อย่างไรมันเป็นช่วงที่จิตใจคุณจะเปิดออกคุณจะมองความรักในมิติใหม่ๆมุมใหม่คุณจะพร้อมให้ความรักกับผู้คนที่คู่ควรที่จะได้รับความรัก คุณรู้ไหมว่ามันก็เปรียบเสมือนว่าถ้าเรามอบความรักให้คนที่ไม่คู่ควรคุณจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าเป็นตัวเองไม่ได้แต่ตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณเป็นตัวเองได้คุณเปิดใจกว้างคุณไม่ได้ตั้งสเปคไว้แต่คุณรู้สึกว่าใครก็ได้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลจะส่งมาแล้วเป็นคนที่คู่ควรกับคุณรับในสิ่งที่คุณเป็นได้คุณจะเปิดใจรักเขาคุณจะแบบกล้าสื่อสารความเป็นตัวเองกับเขากล้าแสดงออกความรักกับเขาสิ่งนั้นจะถูกส่งมาเร็วๆนี้นะคะเพราะฉะนั้นการเป็นตัวเองนั้นดีที่สุดนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะอืม โอเคจบไปสำหรับกองที่หนึ่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอล้างไพ่แล้วมาดูกองที่สองกันต่อนะ ขอไพ่สามใบให้คนกองที่สอง สถานการณ์ความรักของคุณอีกสามเดือนข้างหน้าของคนกองที่สองนะคะ ขอไพ่สามใบ อธิบายตัวตนของคุณและสถานการณ์ในอนาคตของคุณนะ มาแล้วค่ะ ไพ่ Ace of Cups ไพ่เจ็ดถ้วยนะ ไอ้ไพ่แปดถ้วยนะคะ ขออภัย The Death ว้าว คนกองนี้ และ Seven of Swords อืม ใช้วิจารณญาณนะคะ คนกองนี้เราจะบอกว่าให้พลังงานของการจบสิ้นนะ ความรักความสัมพันธ์ของคนกองนี้เราพูดถึงตัวตนคุณก่อนนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เลิกลา ห่างหาย แยก แยกทาง จบสิ้น ด้านความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนมา พลังงานนี้อาจจะเกิดขึ้นแล้ว กำลังเกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นในอนาคต มันเป็นภาพรวมนะคะ ไพ่แปดถ้วยคือไพ่ของคนที่ เดินจากมาจากสถานการณ์ที่มันไม่ใช่ที่ของเราแล้วอะค่ะ เพื่อออกไปเดินตามหาสองถ้วยของตัวเอง อยู่ในสภาพที่ มีการแยกย้าย ห่างหายกัน มีการแยกทางกัน ไพ่ The Death ไพ่ของการจบ จบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง เป็นการ transform เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการแบบก้าวสู่จุดใหม่ แล้วไพ่ของ Seven of Swords ขึ้นคือสถานการณ์ความรักของคนกองเนี้ย ทั้งตัวคุณเองและสถานการณ์ความรักดูไปในทิศทางที่มัน มีอะไรที่ใครสักคนทำลับหลังกันอยู่ คุณอาจจะไปเจอความจริงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะอยู่ในสถานะนั้นแล้ว ไพ่มันอาจจะเป็น vice versa ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ได้นะคะ พลังงานของคนกองนี้ให้ความรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันใช่มาตลอด มันอาจจะไม่ใช่แล้วค่ะ สเปคที่คุณตั้งไว้ ความรักความสัมพันธ์แบบนี้ สถานะหรือสภาวะแบบนี้ คุณอาจจะเคยคิดว่ามันใช่ แต่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย มันไม่ใช่สำหรับคุณแล้ว คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงสถานะ เปลี่ยนแปลงความรัก เปลี่ยนแปลงคนรัก หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นไปได้ เพื่อไปสู่ในจุดที่ดีกว่า แต่สามเดือนหลังจากนี้จะเป็นสภาวะที่มันยังไม่โล่ง ไม่โปร่ง ไม่เบา ไม่สบายเลยนะ เออเราอยากให้เสริมพลังงานบวกของคุณคือว่า คุณ คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเราอยู่ในจุดที่มันไม่ใช่อะ มันไม่ใช่ที่ของเราอะ มันจะทำให้คุณอะบั่นทอนทั้งจิตวิญญาณตัวเอง บั่นทอนความทุกข์ บั่นทอน เขาเรียกว่าบั่นทอนความสุข บั่นทอนความเป็นไปได้ในชีวิตของคุณ แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณจะต้องจบ ต้องเลิกลา ต้องแยกย้าย ต้องกลับไปสู่ในจุดที่เริ่มต้นใหม่ หรือต้องกลับไปถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริงๆอ่ะ มันเป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะ แน่นอนมันจะผ่านความเจ็บปวดค่ะ ใครสักคนที่เขาไม่ได้ซื่อสัตย์หรือว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถจะควบคุมมันได้แล้วมันทำให้เรารู้สึกเจ็บช้ำมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้มันกำลังอาจจะกำลังเตือนเราว่ามันควรจะจบได้แล้วมันควรจะเปลี่ยนแปลงคุณจะได้ transform คุณจะได้เปลี่ยนแปลงความคิดคุณจะได้เปลี่ยนแปลงความรักหรือถ้าคุณเป็นคนที่มีความรักเสมอแต่เป็นความรักที่คุณเบื่อง่าย คุณรู้สึก ตัวคุณเองอ่ะไม่ได้ให้ความปลอดภัยกับคนที่คุณรักเช่นคุณอาจจะรักใครสักคนแล้วคุณไม่ไม่ได้แบบ แสดงออกชัดเจนอ่ะแล้วมันทำให้คนที่คุณดิวด้วยอ่ะเขาไม่ได้แบบเชื่อมั่นในตัวคุณชัดเจนเพราะมันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องมานั่งทบทวนตัวเองแล้วว่าคุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองแบบไหนอ่ะเพื่อให้เป็นคนรักที่ดูน่าไว้วางใจอันนี้อีกกรณีนึงนะแต่ถ้าคุณอยู่ในในจุดที่ คุณเต็มที่แล้วคุณทำดีที่สุดแล้วมันมีคนที่เขาดิวกับคุณอยู่เขาทำให้คุณรู้สึก ไม่ไหวกับตรงนี้แล้วเราอยากให้คุณ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นพลังงานนะคะเราไม่อยากให้คุณอินมากเนาะใช้วิจารณญาณเราก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้กับใครแต่แต่เรามองในแง่ของคนที่จะเติบโตต่อไปว่าทุกคนต้องเคยเจอเหตุการณ์นี้ทุกคนจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้เพราะว่ากว่าใครสักคนที่จะเจอคนที่ใช่จริงๆค่ะมันก็ต้องผ่านอุปสรรคผ่านบททดสอบ ผ่านอะไรที่มันไม่ได้ใช่จริงๆมาก่อนเพื่อเราจะได้ compare หรือเปรียบเทียบได้ว่าคนที่ใช่กับคนที่ไม่ใช่ต่างกันแบบไหนนะให้สภาวะของของการแบบแยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการจบสิ้นนะคนกองนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดู ไพ่กันนะ Let your friend help you นะคะ Express your love และ Give your relationship a chance นะอืมไพ่ออกมาว่า stillness อืม แล้วก็ caring connection สุดท้ายไพ่บอกว่า leadership พลังงานของคนกองนี้จะบอกว่าถ้าคุณมีอุปสรรคปัญหากับคนที่คุณดิวอยู่นะคะปัญหาเรื่องนึงคือสถานการณ์มันไม่ไปต่ออย่างเช่นสถานภาพมันไม่ชัดเจนมันไม่มีการแบบเขาเรียกว่าขยับความสัมพันธ์กันไปคุณอาจจะต้องหาที่ปรึกษาคุณอาจจะต้องปรึกษาเพื่อนนะคะปรึกษาคนที่คุณไว้ใจเพื่อจะไปต่อในความรักนี้หรือว่าเพื่อจะไปต่อไปในอนาคตกับความรัก แล้วก็มีเกณฑ์ว่าคนกองนี้จะมีประเด็นว่าคุณอาจจะไม่ได้แสดงออกซึ่งความรักกันชัดเจนมากๆคุณอาจจะอยากจะขยับความรักความสัมพันธ์ไปถึงขั้นคอมมิตเมนต์แต่คนที่คุณดิวอยู่เขาอาจจะให้จุดนี้ของกับคุณไม่ได้หรือคุณอ่ะไม่สามารถจะไปถึงสภาวะจุดนี้ได้ เกณฑ์ในอนาคตนะคะเรามองว่าธีมหลักๆของคุณเนี่ย คุณจะเจอนะคุณจะเจอคนที่เข้ามาทางเพื่อนหรือคนที่เพื่อนแนะนำมาให้แล้วมันจะทำให้คุณได้รับบทเรียนนี้เพื่อให้คุณได้แสดงออกซึ่งความรักกับคนคนนั้น คนที่จะเข้ามาเป็นคนที่เขากล้าที่จะแสดงออกซึ่งความรักกล้าที่จะเปิดเผยความรักกับคุณและกล้าที่จะให้สถานะ ที่มันชัดเจนกับคุณน่ะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะชัดขึ้นแต่ใครที่อยู่ในภาวะแอบรักเพื่อนนะคะคนกองนี้ เราอยากให้คุณใช้เวลานี้ เขาเรียกว่าพูดในสิ่งที่คุณอยากจะพูดออกไป ติดต่อสื่อสารถ้าคุณคิดว่าเขาใช่ คนกองนี้ให้สภาวะของคนใกล้ชิดที่แอบชอบกันด้วยนะ อ่า เป็นไปได้ แล้วมันอาจจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนสถานะก็เป็นไปได้เนาะ คุณต้องนำตัวเองให้ได้ค่ะ กล้าที่จะเสี่ยง ความรักจริงๆอ่ะ มันเป็นความรักที่เราต้องให้คนที่เรารักเชื่อมั่นในตัวเรา เพราะฉะนั้นบางเรื่องคุณจะตามอย่างเดียวไม่ได้ คุณจะรู้สึกว่าปล่อยมันไปตามเหตุปัจจัย ปล่อยตามโชคชะตาไม่ได้ คุณอาจจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่า ถ้าคุณเป็นเพศชาย คุณอาจจะต้องแสดงให้เขาเห็นชัดเจนว่าคุณเป็นผู้นำได้ คุณสามารถนำตัวเองได้ คุณสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพื่อให้เขามั่นใจ หรือว่าถ้าคุณแยกย้ายแยกทางกับใครสักคนหนึ่ง มันอาจจะเป็นจุดนี้ที่เขายังเห็นคุณว่าคุณยังไม่เป็นผู้นำเต็มที่ อนาคตนะคะ คุณจะสามารถพัฒนาทักษะของตัวเองเกี่ยวกับการเป็นผู้นำได้ดีขึ้น Stillness ออกมาเราบอกว่าบางเรื่องนะมันก็คุณต้องสงบค่อยๆช้าๆ ถ้าคุณมีเรื่องหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องแยกย้ายห่างหายจากใครสักคนไป มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องทบทวนกับตัวเอง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาจจะมีความทุกข์ เรามองว่าจริงๆแล้วคุณตั้งใจจะจบแล้วอะค่ะ ถ้าใครมีประเด็นกันมานะ แล้วคุณจะจบแบบสงบ จบแบบเข้าใจกันน่ะ สามารถจะกลับไปเป็นเพื่อนกันได้ก็เป็นไปได้นะ หรือถ้าใครที่ดูว่าความรักความสัมพันธ์มันมีเกณฑ์ต้องห่างกัน อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะมีความรักความห่วงหาความอะไรอาวรณ์หรือว่าอะไรเกิดขึ้น มันอาจจะกลับมารีเทิร์นกันได้เร็วๆนี้ หรือว่าอาจจะเป็นแค่เพื่อนกัน หรืออาจจะเป็นความรักระยะไกลกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ยิ่งคุณไม่สามารถใช้เวลาด้วยกันได้มากเท่าไหร่ การติดต่อสื่อสาร การแสดงออกซึ่งความรัก มันต้องชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นเพราะว่ามันมีเกณฑ์ของการห่างกัน การแยกออกจากกัน การทำอะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนค่ะ คุณรักใคร คุณชอบใครคะ หรือคุณรู้สึกยังไงกับใคร คุณควรพูดนะ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะทำให้คุณได้อยู่ต่อหรือจะได้แบบไปอีกสถานะหนึ่ง เรามองว่าถ้าคุณได้พูดในสิ่งที่คุณอยากจะพูด สื่อสารในในส่วนที่คุณอยากจะบอกกับเขา มันมีเกณฑ์ที่คุณจะสำเร็จกับความรักนะ เรามองว่าคนกองนี้แอบชอบเพื่อน แอบชอบคนที่รักแล้วไม่กล้าสานต่อ หรือมองว่าแบบเขาดูสูงส่งแล้วคุณถอดใจไปก่อนอะ อยู่ในสภาวะที่ไม่มั่นอกมั่นใจในตัวเอง คุณต้องดึงศักยภาพความมั่นใจในตัวเองกลับคืนมาค่ะ เพราะคุณจะเป็นคนรักที่ดีได้ คุณก็ต้องกล้าที่จะแสดงออกให้คนที่คุณรัก ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงเพศชาย ให้เขาเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณต้องกล้าที่จะแบบไปต่อถ้าคุณคิดว่าเขาใช่ แล้วมันมีเกณฑ์ด้วยนะว่าคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรัก แต่ถ้าใครที่ถึงการจบสิ้นไปแล้วค่ะ บทเรียนในครั้งนี้ที่ที่คุณไม่ได้พูดในสิ่งที่คุณต้องพูด คุณอาจจะไม่ได้ให้ความ เขาเรียกว่าความมั่นใจกับคนที่คุณรัก บทเรียนในครั้งนี้จะทำให้คุณมีความรักครั้งใหม่ที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จในความรักได้มากขึ้นสำหรับคนกองที่สองนะ อาจจะมีเสียงแทรกไปบ้างนะคะ ต่อไปสำหรับคนกองที่สาม เดี๋ยวเราขอดูพลังงานความรักให้คนกองที่สาม สถานการณ์ความรักอีกสามเดือนข้างหน้าของคนกองที่สามนะ ขอดูไพ่ อดีตปัจจุบันอนาคตสถานการณ์ความรักหรือก็ตัวตนของคุณก่อนสามใบนะคะอืมคนกองนี้ให้ความรู้สึกพลังงานเยอะมากเลยนะ ใบที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะ ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่ง เจ็ดไม้ ใบที่สอง Queen of Cup และใบที่สาม Three of Wands คนกองนี้ให้ความรู้สึกว่า คุณยังไม่เปิดใจเรื่องความรักมากนักนะคะ มีการบล็อกการติดต่อสื่อสาร หรือว่าคนที่คุณดิวอยู่หรือความรักของคุณเป็นรักในระยะทางไกล คุณอาจจะเป็นคนโสด หรือคนที่ห่วงพื้นที่ส่วนตัว เป็นคน introvert คือไม่ได้เปิดเผย ความรักอาจจะดูแลเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ใส่ใจดูแลเขาแอบส่องเขาหรือว่าเป็นรักที่มันยังไม่สามารถใช้เวลาร่วมกันได้เนาะ ให้สภาวะของคนที่มีความรักนะคะ คุณมีคนในใจแน่นอนคนกองนี้นะ คุณมีความรักแต่คุณอาจจะยังไม่กล้าเปิดเผยความรักค่ะ มันอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือตัวคุณเองรู้ว่ายังไม่ถึงเวลาอันควรที่จะที่จะพูดที่จะ action ที่จะแบบทำอะไรไป แต่คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีกับความรักนะ เวลาคุณรักใครคุณรักสุดเลยนะคะ คุณรักคุณดูแลคุณเอาใจใส่ คุณให้เต็มที่เลยอะ แต่ว่าเวลาที่คุณถูกทำมาถูกทำให้เจ็บ คุณก็บล็อกตัวเองเต็มที่เหมือนกัน ใครที่ทำให้คุณเจ็บช้ำคือเวลาคุณให้สุดอะคุณก็จะแบบปิดกั้นตัวเองสุดเหมือนกัน กำแพงสูงมากกองนี้นะ ใครที่จะเข้ามาหาคุณได้นี่เขาต้องแบบปีนกำแพงเจ็ดชั้นนะคะ แต่เรามองว่าเวลาคุณอยู่คนเดียวอ่ะ คุณสามารถจะแบบสร้างสมดุลชีวิตให้ตัวเองได้ คุณคุณมีความสุขกับตัวเองได้ คุณรอความรักได้ค่ะ คุณให้อภัยคนอื่นได้ด้วยนะแล้วถ้าคนกองนี้ได้เป็นคู่รักกับใครไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย คุณจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่น่ารักมาก ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวดีมากๆ เพราะฉะนั้นอีกสามเดือนข้างหน้าค่ะ ไพ่ก็ขึ้นสาม ไพ่ก็ขึ้นสามดาบ ไอ้สาม ไม้ข้างหน้าด้วยแปลว่าหลังจากนี้อีกสามเดือนข้างหน้านะ คุณมีเกณฑ์อาจจะได้เดินทางนะคะ ติดต่อสื่อสารจากกับใครที่อยู่ต่างชาติต่างประเทศต่างภาษา หรือต่างที่ต่างถิ่น อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมาแล้วนะ แต่ว่าอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกัน อาจเป็นคนที่บล็อกกันไปแล้ว อาจเป็นคนที่ไม่ติดต่อสื่อสารกัน มันมีเกณฑ์ของการเฝ้ารอคอยนะคะ เป็นการเฝ้ารอปาฏิหาริย์ การเฝ้ารอคอย การเฝ้า รอการกลับมา การเฝ้าแบบติดตามข่าว คุณมีคนในใจของคุณแน่นอนค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน อาจจะมีเรื่องโควิดเข้ามาทำให้คุณกับเขาต้องห่างกันหรืออะไรแบบนี้นะ คุณก็กำลังแบบรักษาเยียวยาดูแลตัวเองอยู่คุณไม่เปิดรับความรักใหม่คนกองนี้ คุณรอใครสักคนที่คุณรออยู่ แล้วคุณรู้ว่าเขาเป็นใครเนาะ คนกองนี้ให้ความรู้สึกแบบนั้นนะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ Deception อ่ะ Religion Factor บอกแล้ว Honeymoon เป็นไง มีการเดินทางชัดเจนนะคะ Success The Temperance แล้วก็ Angel Therapy Angel Therapy แปลว่าคนกองนี้เนี่ย อยู่ในจุดของการที่เขาเรียกว่า เศร้าเสียใจหรือว่าปกปักรักษาดูแลตัวเองอยู่ รู้จัก protect ตัวเอง รู้จักวางแผนการใช้ชีวิตของตัวเอง คุณรู้ คุณมีเซนส์ดีนะ เวลาใครเข้ามาแบบไม่จริงใจอ่ะ อืม คุณ คุณรู้ว่าใครจริงใจไม่จริงใจ เราบอกเลยว่าความรักของคุณหลังจากนี้จะเป็นความรักที่มันอาจจะไม่ได้อยู่ใน list ของคุณ อาจจะต่างไปจากสิ่งที่คุณเชื่อ มีความแตกต่างกันนะ แกปด้านอายุ เชื้อชาติ ศาสนา ความเชื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ โปรไฟล์ ต่างกันมากเลยนะ ความรักที่เข้ามาจะเป็นความรักที่ดูมันไม่น่าไว้วางใจอ่ะ ดูซ่อนเร้น ดูแอบรัก แอบชอบ ไม่เปิดเผยความจริงซึ่งกันและกัน แต่มันมีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางมาหากันเร็วๆนี้ ไพ่ของการรอคอย ไพ่ของการเดินทางขึ้นเหมือนกันเลยนะคะ ไพ่ของการที่มองโลกในแง่ดี และไพ่ของการที่จะได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่คุณรัก คุณมีเกณฑ์การเดินทางไปเจอความรัก หรือความรักในระยะไกลแน่นอน คุณอาจจะไม่ได้เดินทางมาด้วยกันก็ก็เป็นไปได้ แต่ว่าคุณมีการติดต่อสื่อสารกันแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นคำพูดหรืออาจจะเป็นทางด้านจิตวิญญาณ อาจจะไม่มีคำพูดสักคำ ไม่มีแมสเสจ แต่คุณสามารถสื่อใจกันได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นให้ให้ความรู้สึกของการเป็นจิตวิญญาณอะคุณกับเขาอะสื่อถึงกันได้นะ เวลาที่คุณอยู่ในช่วงของความสุขความสงบอะคุณสามารถจะติดต่อสื่อสารกับเขาได้ ส่วนใครที่มีความรักความสัมพันธ์ แล้วคุณกับเขามีเกณฑ์การเดินทางห่างหายแยกย้ายกันไป แปลว่าไม่ได้เลิกกันหรืออะไรนะคะ แต่ว่ามันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เรามองว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะมั่นหมายกัน แบบระยะทางไกล เช่น ตกลงกันเป็นแฟนกัน ตกลงกันสถานะ เขาเรียกว่าเป็นเป็นคู่รักกันโดยที่พูดกันทางด้านแมสเสจก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่ามันมีความคิดความหวังของคุณอะใครที่เฝ้ารอใครสักคนอยู่มันมีโอกาสประสบความสำเร็จในการรอคอยนั้นนะ ใครที่รู้อยู่แก่ใจแล้วอะค่ะว่าคุณชอบใครรักใครแล้วคุณก็รู้ว่าคุณรอเขาอยู่ คุณมีเกณฑ์นะคะที่ ที่เขาจะกลับเข้ามา หรือว่าคุณกับเขาจะแบบเขาเรียกว่าสานสัมพันธ์กัน แต่คนกองเนี่ยให้ความรู้สึกเลยว่าอาจจะยังไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน อาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง เช่นอาจจะได้เดินทางมาหากันแค่วันสองวัน พูดคุยกันทางโซเชียล แต่คุณมีความรักให้กันค่ะ เป็นคู่ที่อาจจะเป็นคู่แท้นะคะ เป็นไปได้ เป็นคู่ที่มีศีลเสมอกัน เป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมา เป็น เป็นคู่ที่จะมาเสริมบุญบารมีให้กันและกันเนาะ และไพ่ Angel Therapy ไม่ว่าคุณจะได้รับความทุกข์อะไรมาก็แล้วแต่ คุณจะผ่านความทุกข์ คุณจะผ่านอุปสรรคอะไรมา คุณจะเป็นคนที่เยียวยาซึ่งกันและกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ เทวดานางฟ้าพร้อมดูแลคุณเสมอ คุณอาจจะเข้าใจผิดกันมา คุณอาจจะไม่เชื่อใจกันตั้งแต่แรก มันมีความแตกต่างกันทางด้านศาสนาวัฒนธรรมมีอุปสรรคเยอะมากๆ แต่คุณจะได้รับการเขาเรียกว่าทนุถนอมดูแล คุณจะได้รับการเยียวยากับทุกประเด็นกับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นในความรัก เวลาคุณกับเขาเจอกันนะมันจะเป็นช่วงเวลาของการที่ลืมประเด็น ลืมเงื่อนไข ลืมข้อจำกัด แล้วมันทำให้คุณมีความสุขได้เยียวยาซึ่งกันและกัน มีการปรึกษาหารือช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีมาก คนกองนี้ให้ความรู้สึกของ twin flame soulmate ที่อาจจะห่างกันแยกกันไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ว่าสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ คุณไม่เปิดใจให้ใครเขาก็ไม่เปิดใจให้ใครเป็นไปแบบนั้นนะคะ คุณไม่เปิดใจให้คนใหม่เลยใครที่ที่คุณคิดว่าไม่ใช่คุณไม่เปิดใจ แต่คุณรู้ว่าคุณมีคนในใจแน่นอนสำหรับคนกองนี้ อีกสามเดือนข้างหน้าหลังจากนี้สภาวะของคุณคือการติดต่อสื่อสารกัน มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันมีความโรแมนติกเกิดขึ้นค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่ๆจะเป็นคนที่มันแตกต่างออกไปเลย มันไม่ได้แบบเสมอกันหรือใช่เหมือนกัน แต่ว่าจิตวิญญาณของคุณไปในทิศทางที่ดีเหมือนกัน แต่ทางด้านกายภาพศาสนาอายุวัฒนธรรมประเด็นที่เราพูดมาค่ะ มันมีความแตกต่างกัน คุณคิดคุณรอคุณหวังอะไรอยู่ คุณมีมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ และอยากให้คุณมองโลกในแง่ดี คนกองนี้ใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณรู้ว่าใครเป็นคู่คุณแล้วอ่ะ หรือคุณเข้าใจแล้วอ่ะ คุณปล่อยวางนะ คุณให้เชื่อมั่นให้คุณปล่อยวาง ถ้าเขาใช่เขาจะกลับมานะคะ แล้วถ้าเขาเป็นคนคนนั้น ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคหรือความแตกต่างกันแค่ไหน มันจะทำให้คุณสองคนได้ใช้เวลาร่วมกัน ไม่ว่าข้อจำกัดของสังคมจะเป็นอย่างไร ความเชื่อของคนในสังคมจะเป็นอย่างไร แต่ความรักที่บริสุทธิ์จะเอาชนะ และจะทำให้มันสำเร็จทุกๆอย่าง เพราะว่าคุณกับเขามีภารกิจด้วยกันคือมาเยียวยากันและกัน มาเยียวยาความเจ็บช้ำซึ่งกันและกันเนาะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สำหรับคนกองที่สาม ขอให้ทุกคนมีความสุข ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ